สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันใน topic ที่ว่าแฟนเก่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ วันนี้มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ The Empress แล้วก็ The Hierophant นะคะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะกลับมาคบกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น กลับมาครั้งนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ มีความเป็นครอบครัวกันมากขึ้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกลับมาถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน หรือว่าจริงจังกันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ Ace of Wands นะคะ Ten of Pentacles และอีกใบหนึ่งนะคะ King of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะกลับมาคืนดีกันได้ค่ะ คุณยังมี passion ต่อกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่ามีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวของ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย กลับมาจะมีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น มีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Temperance Six of Swords และอีกใบหนึ่งนะคะ The Fool ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ โอกาสในการกลับมาเนี่ย มันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ Temperance เนี่ยบ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมันมีอยู่ค่ะ แต่ Six of Swords บอกว่าปัญหาอุปสรรคเดิมๆนะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณฉะนั้นนะคะ นิสัยอ่ะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลับมาเนี่ยอาจจะยังไม่ดี 100% แต่มีโอกาสในการปรับปรุงตัวนะคะ The Fool ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่กันได้ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปได้ในทิศทางที่ดีหรือเปล่า หรือบางคนถ้าแฟนเก่ากลับมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตตัวเองก็ได้ค่ะสำหรับคนเลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ